เอาโกดด้วย
เอากลัวด้วย
ไอ้เย่ แอบแบลด้วยนะ แอบแบลด้วยนะลูกแอบแบลโอ้โห เป็นงานมากครับรู้นะครับว่าผมต้องทำยังไงครับโอ้โหหมุนโยกโยกลูกโยกโอ้โหโอ้โหโยกลูกโยกโอ้โหโอ้โหแอบแบลได้สวยมากโอ้โหไหนโยโย โย เอาถึงไหมครับเอาชุดชุดโอ้โหชุดลูกชุดเอา จะพาน้องดาวไปทวนวิชาหน่อย
มา
จะพาน้องดาวไปชวนวิชา
สวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องช้างพายดาวมงคลแล้วก็ดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปบ้านแก้วตานะครับเราไปทบทวนวิชานะครับไปที่ลานแสดงนะครับไปมอบความสุขให้กับแฟนคลับ FC ครับผมมา
แลนแลนแลนลูกแลนแลน แลนแลนแลน หมูแลนหมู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 แลนหมูหมูแลนหมู หมูแลนหมู โอ้ย หมูไอหมูแลนแลนหมู ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โดนัทเป็นเหตุนะครับโดนัทเป็นเหตุ วิ่งตามพ่อต้อยต้อยต้อยเลย โดนัทเป็นเหตุนะคะโดนัทเป็นเหตุ โอ้โห โอ้โห ผมจะเข้าไปเซิร์ฟดูนะครับว่าผม จะแสดงเป็นหรือเปล่านะครับผมจะไปทวนวิชานะครับแม่ๆครับ วิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งวิ่งเอา โหคิดถึงบรรยากาศนะคะ ตอนที่แฟนคลับ FC เยอะๆนะคะมานั่งนะคะ นั่งเชียร์นะคะ มีแฟนคลับ FC เยอะๆมานั่งเป็นท่านผู้ชมนะคะให้น้องดาวได้แสดงเนาะ
ครับก่อนเลยรับเป็นเพลงครับสวัสดีครับสวยเฮ้ยครับ
สวัสดีครับ
ดีครับสวย
โอ้โห
ดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจะเข้าลานแสดงนะครับเอาวิ่งครับ วิ่งหนึ่งรอบครับ วิ่งครับวิ่งเอาวิ่งครับวิ่ง วิ่งหนึ่งรอบนะคะวิ่งหนึ่งรอบนะคะ วิ่งหนึ่งรอบนะคะ โอ้ย วิ่งลูกวิ่ง วิ่งลูกวิ่งโอ้ ทั้งพ่อทั้งลูกเอาเป็นเหนื่อยตามๆกันไปเลยนะคะ โอ้หัวพ่อสิแล่นไปทั้งนี้แล่นดักหนาพ่อไว้เลยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วว่าสันว่า เอานั่งโพสท่าหล่อๆฮูลาฮูปหน่อยครับไหนฉากแรกก็ทำยังไงลูก ไหนฉากแรกก็ทำยังไงครับ ฉากแรกครับฉากแรกจำได้ไหมเอ่ยโพสท่าหล่อๆสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนหันหน้ามาหาท่านผู้ชมครับลูกหันหน้ามาหาท่านผู้ชมครับ
เร็ว ไปกินเลยสวย สวย
โอ้โห ไหนยกสองขาหน้ายกสองขาหน้า ยกสองขาหน้ายกสองขาหน้าโชว์แฟนคลับ FC หน่อยครับ โอเคเอายกสองขาหน้า
ฉากแรกเดี๋ยวให้ทักทายก่อน
ฉากทักทายเหรอคะอ่ะ ฉากทักทายนะคะเอา
เอาหนึ่ง หนึ่ง
ทักทายครับทักทายครับ เอาทักทายท่านผู้ชมหน่อยลูกเอ้า เอานั่งโพสท่าหล่อๆครับนั่งโพสท่าหล่อๆครับ
หนึ่ง สอง เฮ้ย ดีใจปวดด้วยเฮ้ยไม่เอา
โกรธไม่ลง ผมโกรธท่านผู้ชมไม่ลงครับเพราะว่าโควิดครับ
เอา หนึ่งสองเฮ้ย
เอาโกรธด้วย
เอาปวดด้วย
ไอ้เย่
เอาดีๆ
นี่คือฉากแรกนะคะฉากทักทายท่านผู้ชมนะคะเอ้า
เอาทักทายท่านผู้ชมหนึ่งสองเฮ้ยเอาปวดด้วย
โย
หันตูดไปหาท่านผู้ชม
หันตูดไปหาท่านผู้ชมเลยเหรอ
เฮ้ย เอายกเฮ้ย เอาปวดด้วย
อ๋อผมหันตูดไปหาท่านผู้ชมครับเอานั่งโพสท่ารอๆครับขอเสียงด้วยนั่งโพสท่ารอๆครับฉากแรกครับ เอานั่งโพสท่าเอา นั่งโพสท่ารอๆครับ
ครับเร็ว
แอบแบลด้วยนะ
ด้วย
แอบแบลด้วยนะลูกแอบแบลโอ้โห
เอาเสียงด้วยเสียงด้วยไม่เอา
เสียงด้วย
เอาเสียงด้วยเสียง เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
แค่นี้ก็ดีแล้วแค่นี้ก็ดี
อ้าวฉากต่อไปค่ะฉากต่อไป
สวัสดีครับผมเก่งไหมครับ
โอ้โห กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเฮ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเฮ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกโอ้โห ต่อไปฉากฮูลาฮุปครับผม หันหน้ามาหาท่านผู้ชมสิลูกอย่าหันตูดมาสิครับ ฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปเอาดีๆดีๆอ้วนอ้วนดีๆดีๆ
หมุนเอาหมุนเอาเฮ้ยนะเฮ้ยหมุนเฮ้ยมันใหญ่เกินไปว่ะแม่เดี๋ยวมามาเดี๋ยวมา
พ่อก็ไม่ดูตัวผมเลย พ่อก็ไม่ดูตัวผมจริงๆ โชว์ให้แขกนักท่องเที่ยวดูหน่อยครับเอาฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปอ่ะฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูป เราจะโชว์ตามฉากที่น้องดาวได้รับมอบหมายนะครับ ช่วงงานช้างนะครับเอาฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปเอ้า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  นั่งโพสท่าหล่อๆหมุนฮูลาฮูปหน่อยครับโอ้โหพอเข้าลานแสดงแล้วเป็นการเป็นงานมากครับรู้นะครับว่าผมต้องทำยังไงครับโอ้โหหมุนโยกโยกลูกโยกโอ้โหโอ้โหโยกลูกโยกโอ้โหโอ้โหแอบแบลได้สวยมากโอ้โหโอ้โห ผมเก่งไหมครับแม่แม่ครับผมเก่งหรือเปล่าครับผมเก่งหรือเปล่ายกสองขาหน้าหมุนฮูลาฮูปหน่อยลูกเอา ยกสองขาหน้าหน่อยครับสองขาหน้าหมุนฮูลาฮูปครับผม เอาไม่ได้ฝึกนะครับท่านี้ไม่ได้ฝึกนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมเก่งไหมครับผมเก่งไหมครับ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะเอาผมเก่งไหมครับผมไม่ได้ฝึกนะครับท่านี้นะครับ อารมณ์มันพาไปครับแม่แม่ครับ โอ้โหอารมณ์ผมพาไปนะครับโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก เตะบอลเหรอครับโอ้โหผมจะมาทวนวิชานะครับแม่แม่หลังจากที่ผมไม่ได้เข้าลานแสดงนานแล้วครับผม แม่แม่ยังจำไอ้หนุ่มหน้ามนคนเดิมได้ไหมครับ น้องดาวมงคลนะครับ โอ้โห ผู้ไม่เคยทวนวิชาเลยนอกจากของกินทวนผม เอาเก็บไปชุดบาสหน่อย ไหน เอาชุดบาสไม่เป็นเหรอพ่อ เอา ผม โอ้โหประตูอยู่ทางไหน โอ้ แบบนี้ไม่มีอัดฉีดนะครับเตะลูกบอลไม่เข้าประตู ขนาดไม่มีผู้รักษาประตูนะนี่ เจ็บมาก ก็บอกว่าแล้วดาวผู้ไม่เคยทวนวิชามีแต่ของกินทวนผมเอา ไหนประตูไหนประตูหันไปให้ตรงประตู โอ้โหเข้าไปแล้วครับ1-0ไปแล้วครับ โอ้โอ้ขี้แตกซะเนาะโอ้ย ไม่พ่อต้องทำตามเหมือนที่แบบเวลาเราแสดงจริงต้องตั้งลูกบอลไว้แล้วให้ดาววิ่งมาวิ่งมาแล้วมาเตะ ใช่ ไป ใช่เอาเหมือนแสดงจริงค่ะ เวลามาแสดงน้องดาวเขาจะได้ชิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับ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 อ้าวไปแล้วครับต่อไปน้องดาวมงคลคนโก้ครับโอ้โหไปแล้วครับน้องดาวแม่จะเป็นผู้รักษาประตูให้ เอาน้องดาวมงคลคนโก้มาแล้วครับตอนนี้แม่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ เอาจะเข้าหรือไม่เข้าครับ น้องดาวมงคลเข้าหรือไม่เข้าครับโอ้โห เข้าประตูไปแล้วครับผมเอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ ฮะ เอาชุดบาสครับชุดบาสนะครับ ต่อไปเราจะเป็นคิวชุดบาสนะครับมีห่วงบนกับห่วงล่างนะคะน้องดาวจะเลือกชุดห่วงไหนลูก ไหนโยโย โย เอาถึงไหมครับเอาชุด โอ้โหชุดลูกชุดเอานิดเดียวลูกนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่ อันนิดเดียวครับนิดเดียว นิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียวครับนิดเดียวเอาสูงสูงนิดเดียวลูกนิดเดียว สูงลูกสูงสูงยกสองขาหน้าชุดดิโอ้ถ้าหนูยกสองขาหน้าชุดนะหนูถึงแน่นอนเอาไหม เอาอุ้มอุ้มอุ้มอ่ะเอายกขาขึ้น เอายกขาขึ้น
เจ็บไปเจ็บขึ้นบน เอาใหม่แล้วมันเจ็บแล้วบนขึ้น
จับจูดครับพี่น้องจับจูดครับ
บนขึ้นขึ้น บนสูงเลย สวยสวยสวยบน สูงมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างล่าง บน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสูงมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาข้างล่างข้างล่างมาเดี๋ยวเดี๋ยวมา บนบนเฮ้ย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 ไม่ใช่
โอ้โหบ่ถึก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 
ไม่ได้ไม่ได้
มาจากบ้านนะคะชุดบัสน้องดาวไม่เคยนะคะเอาสูงสูงลูกสูงกระโดดกระโดดหนึ่งสองอึบอึบอึบลูกอึบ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 ลูกอึบอึบอึบโอ้ยเหมือดแห้งอีพอไปเหมือดแห้ง
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนี่ยเหนื่อยแล้วพาลูกพักผ่อนเดี๋ยวก็จะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ติดตาม
Subscribe ให้เราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวมงคลของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณครับ
อย่าลืมนะครับคลิปหน้านะครับไปบ้านน้องแก้วตานะครับ
เราจะติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับสวย สวย ครับ บ๊ายบาย
เย้